เรียนรองศาสตราจารย์ดร.อภิรมย์ ศรีดาคำผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการทั่วไปดร.วีระสิริเสรีภาพประธานจัดการแข่งขันกีฬาสีนิสิตคณาจารย์เจ้าหน้าที่และนิสิตทุกท่านบัดนี้การแข่งขันกีฬาสีนิสิตประจำปีการศึกษา 2567 ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่ได้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยเสร็จสิ้นด้วยความสมบูรณ์ในนามประธานปิดการแข่งขันกีฬาสีนิสิตขอกราบขอบพระคุณท่านรองอธิการบดีวิทยาเขตเชียงใหม่ท่านผู้บริหารทุกท่านที่ให้เกียรติเป็นประธานในครั้งนี้ขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาทุกท่านที่มีความวิริยะอุตสาหะในการแข่งขันกีฬาทุกประเภทที่ได้รับรางวัลและไม่ได้รับรางวัลไม่ว่าผลการแข่งขันจะออกมาในรูปแบบใดไม่ว่าจะแพ้หรือว่าจะชนะใดๆก็ตามแต่สิ่งที่ทุกท่านได้รับเหมือนกันก็คือการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงการมีสุขภาพที่สมบูรณ์ย่อมส่งผลให้จิตใจผ่องใสและที่สำคัญไปกว่านั้นทำให้ความรักความสามัคคีเกิดขึ้นในหมู่คณะมีความเป็นเพื่อนพี่น้องและเป็นกัลยาณมิตรที่ดีตลอดไปบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอปิดการแข่งขันกีฬาสีนิสิตมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่ประจำปีการศึกษา 2567 และขออำนวยพรให้ทุกท่านประสบความสุขสวัสดิ์โดยทั่วกันค่ะยินดีกับทุกคนนะคะ
ขอเสียงปรบมือ
ใจรักสมัครสมาน รวมมิตร จิตชื่นบานสรานเริ่มอยู่ทุกผู้ ทุกนาย อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียว กับศักดิ์ศรี ทุกสิ่งประสงค์ ใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ที่อันตรายก็ขจัดขัดขวางฉลองพระ ต่อจาน เวที ครับ มา